อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ เอเสเคียลบทที่ 42 43 44 และ 1 ยอห์นบทที่ 1 ประจำวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2022 เรามาเริ่มกันที่เอเสเคียลบทที่ 42 ห้องบริสุทธิ์และกำแพงชั้นนอก แล้วท่านพาข้าพเจ้ามาถึงลานชั้นนอกด้านทิศเหนือ และท่านนำข้าพเจ้ามาถึงห้องแถวซึ่งอยู่ขนานกับลานชั้นในและด้านเหนือของตึก ห้องแถวที่มีทางเข้าอยู่เหนือนั้นยาว 50 เมตรและกว้าง 25 เมตร ห้องแถวอยู่ระหว่างพื้นที่ส่วน 10 เมตรของลานชั้นในและพื้นหินซึ่งเป็นส่วนของลานข้างนอก ลักษณะเป็นเฉลียงซ้อนเฉลียงสูง 3 ชั้น และด้านหน้าของห้องแถวมีทางเดินกว้าง 5 เมตร ยาว 50 เมตร ประตูของห้องเหล่านี้อยู่ทางเหนือ ห้องชั้นบนนั้นแคบกว่าเพราะเฉลียง กินเนื้อที่มากกว่าเฉลียงห้องชั้นล่างและชั้นกลางในตึกนั้น เพราะว่าเป็นห้องแถว 3 ชั้นและไม่มีเสา <coughs> รับน้ำหนักเหมือนเสาที่ลาน เพราะฉะนั้น ห้องชั้นบนจึงร่นเข้าไปมากกว่าห้องชั้นล่างและชั้นกลาง และมีกำแพงอยู่ข้างนอกยาว 25 เมตร ชิดกับห้องแถวยาวไปตาม ขนานระหว่างลานชั้นนอกและหน้าห้องทั้งหลาย ห้องแถวที่อยู่ติดกับลานชั้นนอกนั้นยาว 25 เมตร ส่วนห้องแถวที่อยู่ใกล้กับวิสุทธิสถานนั้นยาว 50 เมตร ระหว่างห้องแถวทั้งสอง แถวนั้นมีทางเข้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยเข้าไปจากลานชั้นนอก ตามแนวของกำแพงด้านใต้ซึ่งอยู่ขนานกับลานชั้นในและตึกมีห้องแถว มีทางเดินอยู่หน้าห้องเหล่านี้และห้องแถวมีลักษณะเหมือนกับห้องแถวด้านเหนือ ความยาวและความกว้างมีขนาดเท่ากัน มีทางออกและทางเข้าแบบเดียวกัน ทางเข้าห้องแถวด้านทิศใต้นั้นก็เหมือนกัน คือต้องเดินเข้าทางตะวันออก โดยเข้ามาตามทางเดินตรงที่มีกำแพง แล้วท่านกล่าวกับข้าพเจ้าว่าห้องแถวทางด้านเหนือและด้านใต้ แถวที่อยู่หน้าลานชั้นในนั้นเป็นห้องบริสุทธิ์ที่ปุโรหิตผู้เข้าใกล้พระยาเวห์จะใช้รับประทาน ของถวายอันบริสุทธิ์ที่สุด เขาจะวางของถวายอันบริสุทธิ์ที่สุดนั้นไว้ที่นั่น คือธัญบูชา เครื่องบูชาลบล้างบาป เครื่องบูชาชดใช้บาป เพราะว่าที่นั่นบริสุทธิ์ เมื่อปุโรหิตเข้าไปในห้องบริสุทธิ์แล้ว เขาห้ามออกไปยังลานชั้นนอก ก่อนที่จะถอดเครื่องแต่งกายที่เขาสวมปฏิบัติหน้าที่และวางไว้ที่นั่นเพราะสิ่งเหล่านี้บริสุทธิ์ เขาจะต้องใส่เครื่องแต่งกายอย่างอื่นก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่ส่วนที่มีไว้สำหรับประชาชน เมื่อท่านวัดข้างในบริเวณพระนิเวศเสร็จแล้วท่านก็นำข้าพเจ้าออกมาทางประตู ซึ่งหันหน้าไปทางตะวันออกและวัดบริเวณโดยรอบ ท่านวัดด้านตะวันออกด้วยไม้วัดได้ 250 เมตรตามไม้วัด แล้วท่านก็หันมาวัดทางด้านเหนือได้ 250 เมตรตามไม้วัด แล้วท่านก็หันมาวัดด้านใต้ได้ 250 เมตรตามไม้วัด แล้วท่านก็หันมาวัดด้านตะวันตกได้ 250 เมตรตามไม้วัด ท่านวัดทั้งหมด 4 ด้านมีกำแพงล้อมรอบ 250 เมตรกว้าง 250 เมตร ซึ่งใช้แบ่งระหว่างบริเวณที่บริสุทธิ์และที่สาธารณะ เอเสเคียลบทที่ 43 พระสิริ ของพระเจ้ากลับมายังพระนิเวศ แล้วท่านนำข้าพเจ้ามายังประตูคือประตูที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และดูสิ พระสิริของพระเจ้าแห่งอิสราเอลมาจากตะวันออก และพระสุรเสียงของพระองค์ก็เหมือนเสียงน้ำไหลแรง และแผ่นดินก็สว่างด้วยพระสิริของพระองค์ และนิมิตที่ข้าพเจ้าเห็นนั้นมีลักษณะเหมือนนิมิตซึ่งข้าพเจ้าเห็นเมื่อพระองค์เสด็จมาทำลายเมืองนั้น และมีลักษณะเหมือนนิมิตซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นที่ริมแม่น้ำเคบา แล้วข้าพเจ้าก็ซบหน้าลงถึงดิน เมื่อพระสิริของพระยาเวห์เข้ามาในพระนิเวศของประตูที่หันไปทางทิศตะวันออก พระวิญญาณก็ยกข้าพเจ้าขึ้นและนำข้าพเจ้ามาลานชั้นใน แล้วดูพระสิริของพระยาเวห์ก็เต็ม พระนิเวศ ขณะที่ชายคนนั้นยังยืนอยู่ข้างข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้ยินพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าดังออกมาจากพระนิเวศและพระองค์ทรงตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยบัลลังก์ของเราและสถานที่วางเท้าของเราอยู่ที่นี่เป็นที่ที่เราจะอยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอลเป็นนิจ และพงศ์พันธุ์อิสราเอลจะไม่ทำให้นามบริสุทธิ์ของเราเป็นที่ลบหลู่อีกไม่ว่าโดยตัวเขาทั้งหลายเองหรือกษัตริย์ของเขาด้วยการเล่นชู้ของเขาและด้วยศพของบรรดากษัตริย์ของเขาที่ตายไปโดยการวางธรณีประตูของเขาทั้งหลาย ไว้ข้างมีประตูของเราและโดยตั้งเสาประตูของเขาไว้ข้างเสาประตูของเรามีเพียงผนังกั้นไว้ระหว่างเรากับเขาเท่านั้นพวกเขาได้ทำให้นามบริสุทธิ์ของเราเป็นมลทินด้วยสิ่งน่าสะเอียนของเขา ที่เขาได้ทำไปดังนั้นเราจึงเผาผลาญเขาเสียด้วยความกริ้วของเรา บัดนี้ให้พวกเขาทิ้งการเล่นชู้ทั้งหลายของเขาและให้ศพของบรรดากษัตริย์ของเขาห่างไกลจากเราแล้วเราจะอยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลายเป็นนิจ เจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ยเจ้าจงบรรยายแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอลให้รับรู้ถึงพระนิเวศและให้เรียนรู้ แบบของพระนิเวศนั้นเพื่อพวกเขาจะได้ละอายในเรื่องบาปชั่วของเขา และเมื่อเขาทั้งหลาย ละอายในสิ่งที่ทั้งหลายที่เขาทำมาแล้วนั้นจงแสดงแบบแผนการจัดวางต่างๆทางออกทางเข้าและจงให้พวกเขารู้แบบแผนทั้งหมดกฎเกณฑ์ทั้งหมดและธรรมบัญญัติทั้งหมดของพระนิเวศนั้นจงเขียนลงไว้ต่อหน้าต่อตาของเขาเพื่อเขาจะได้รักษาและทำตามแบบแผน กฎเกณฑ์ทั้งหมดของพระนิเวศ นี่เป็นธรรมบัญญัติของพระนิเวศคือบริเวณโดยรอบที่อยู่บน ยอดภูเขาจะเป็นที่บริสุทธิ์ที่สุดดูสินี่เป็นธรรมบัญญัติของพระนิเวศ แท่นบูชาต่อไปนี้เป็นขนาดของแท่นบูชาวัดเป็นเมตรตามมาตรฐานการวัดรอบฐานมีร่องลึก50เซนติเมตรและกว้าง50เซนติเมตรริมร่อง ด้านนอกนั้นยกริมเป็นขอบสูง25เซนติเมตร ส่วนความสูงของแท่นบูชาเป็นดังนี้ จากพื้นร่องถึง ฐานที่สูงนั้นสูง1เมตร ฐานชั้นแรกมีส่วนกว้างที่ยื่นยาวกว่าชั้น2ข้างละ50เมตร50เซนติเมตร จากพื้นฐานของชั้นที่2ถึงพื้น ฐานชั้นที่3นั้นสูง2เมตร ฐานชั้นสองก็มีส่วนกว้างที่ยื่นยาวกว่านั้น ชั้น3ข้างละ50เซนติเมตร และชั้น3ที่เป็นแท่นบูชานั้นสูง2เมตรและจากแท่นเตามีเชิงงอนขึ้นยื่นขึ้นไป4เชิงงอนตัวเตาแท่นบูชานั้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาว6เมตรกว้าง6เมตรฐานชั้น2ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาว7เมตรกว้าง7เมตรยกริมโดยรอบเป็นขอบสูง25เซนติเมตรมีร่องกว้าง50เซนติเมตรโดยรอบ บันไดแท่นภูเขาหันหน้าไปทางตะวันออก และท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เหล่านี้เป็นกฎเกณฑ์ของแท่นบูชาในวันที่สร้างเสร็จแล้วเพื่อจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและจะพรมด้วยเลือด เจ้าจงมอบโคหนุ่มตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปแก่ปุโรหิตคนเลวีจากเชื้อสายสาโดกผู้ซึ่งเข้ามาใกล้เพื่อปฏิบัติเรา พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละเจ้าจงเอาเลือดโคนั้นเล็กน้อยทำทาไว้ที่เชิงงอนทั้งสี่ของแท่นและมุมทั้งสี่ของชั้นข้างเตาและที่ยกริมโดยรอบทำดังนี้แล้วเจ้าจะได้รับชำระแท่น ได้ชำระแท่นและทำการลบมลทินของแท่นนั้นไว้เจ้าจงเอาโคผู้ซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและเจ้าจงเผาเสีย ขออภัยครับ และเจ้าจงเผามันเสียภายนอกสถานบริสุทธิ์ในที่ที่กำหนดไว้ซึ่งเป็นของพระนิเวศ และในวันที่สองของเจ้าถวายแพะตัวผู้ที่ปราศจากตำหนิเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและชำระแท่นบูชาอย่างที่ชำระด้วยโคหนุ่ม ชำระด้วยโคหนุ่ม เมื่อเจ้าได้ชำระแท่นเสร็จแล้วเจ้าจงถวายโคหนุ่มปราศจากตำหนิ และแกะ ผู้ที่ปราศจากตำหนิจากฝูง เจ้าจงนำมาถวายพระพักตร์พระยาเวห์และปุโรหิตจะ เอาเกลือโรยลงบนนั้นและถวายเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์เจ้าจงถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปทุกวันจนครบ7วันและจงถวายโคหนุ่มและแกะผู้ที่มาจากตำหนิจากฝูงด้วย เขาทั้งหลายจะต้องทำการลบมลทินแท่นบูชาอยู่7วันจึงจะชำระเสร็จและถวายให้เป็นสิ่งบริสุทธิ์ และเมื่อครบวันที่กำหนดแล้วตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไปปุโรหิตจะต้องถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ของพวกเจ้าและเครื่องสารติบูชาของพวกเจ้าบนแท่นนั้นแล้วเราจะโปรดปรานเจ้าทั้งหลายพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ เรามาต่อกันที่เอเสเคียลบทที่44ประตูที่ปิดไว้ แล้วท่านก็นำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูด้านนอกของสถานบริสุทธิ์ซึ่งหันหน้าไปทางตะวันออกและประตูนั้นปิดอยู่ แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าประตูนี้จะปิดอยู่เรื่อยไป อย่าให้เปิดและไม่ให้ใครเข้าไปทางนี้เพราะพระยาเวห์ พระเจ้าของอิสราเอลได้เสด็จเข้าไปทางนี้จึงปิดไว้ เฉพาะเจ้านายเจ้านั้นเท่านั้นที่จะนั่งรับประทานอาหารเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ในประตูนี้ได้แต่เขาจะต้องเข้ามาทางมุขของหอประตูและต้องออกไปตามทางเดียวกัน การเข้าไปยังพระนิเวศแล้วท่านก็นำข้าพเจ้ามาตามทางของประตูเหนือมาที่ ข้างหน้าพระนิเวศแล้ว ข้าพเจ้ามองดูและดูสิพระสิริของพระยาเวห์ก็เต็มพระนิเวศพระยาเวห์แล้วข้าพเจ้าก็ซบหน้าลง แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงตั้งใจให้ดีจงดูด้วยตาของเจ้าและฟังด้วยหูของเจ้าในทุกสิ่งที่เราจะบอกเจ้าเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ทั้งหมดของพระยาเวห์องค์พระยาเวห์ พระนิเวศของพระยาเวห์และธรรมบัญญัติของทั้งหมดของพระนิเวศนั้นและจงจดจำเรื่องที่ จะเข้าพระนิเวศและพวกที่ห้ามเข้าสถานบริสุทธิ์ไว้ให้ดีแล้วจงบอกพงศ์พันธุ์มักกบฏคือพงศ์พันธุ์อิสราเอลว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าโอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยขอให้การน่าสะอิดสะเอียนทั้งหมดของพวกเจ้าสิ้นสุดเสียที คือการยอมให้คนต่างด้าวที่ไม่เข้าสุนัตทางใจและไม่เข้าสุนัตทางร่างกาย เข้ามาในสถานนมัสการของเราซึ่งเป็นสถานลบหลู่พระนิเวศ เมื่อเราถวายอาหารของเราแก่เราคือไขมันและเลือดพวกเจ้าได้ทำลายพันธสัญญาของเราด้วยการน่าสะอิดสะเอียนทุกอย่างของพวกเจ้า และพวกเจ้าไม่ได้รักษาหน้าที่ในสิ่งบริสุทธิ์ทั้งหลายของเราแต่เจ้าได้ตั้งคนนอกให้รักษาหน้าที่แทนตัวเจ้าซึ่งเรามอบให้เจ้าในสถานนมัสการของเรา พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าอย่าให้คนต่างด้าวที่ไม่เข้าสุนัต ทางใจและไม่เข้าสุนัต ขออภัยครับและไม่เข้าสุนัตทางกายเข้าไปในสถานนมัสการของเราคือคนต่างด้าวทั้งหมดที่อยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอล ส่วนคนเลวีที่ห่างไกลจากเราคือได้หลง จากเราไปติดตามรูปเคารพของเขาเมื่อคนอิสราเอลหลงไปนั้นจะต้องได้รับโทษความผิดบาปของตนแต่พวกเขายังอาจปฏิบัติอยู่ในสถานนมัสการของเราโดยตรวจตราดูอยู่ที่ประตูพระนิเวศและปฏิบัติอยู่ในพระนิเวศเขาจะฆ่าเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาให้ประชาชน และเขาจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าประชาชนเพื่อจะได้รับใช้เขาทั้งหลายเพราะพวกเขาเคยปฏิบัติประชาชนอยู่หน้ารูปเคารพของประชาชนจึงกลายเป็นสิ่งที่สะดุดให้ พงศ์พันธุ์อิสราเอลทำบาปทำความผิดบาปเพราะฉะนั้นเราจึงได้ปฏิญาณด้วยเรื่องเขาทั้งหลายว่าเขาทั้งหลายจะต้องได้รับโทษของเขาพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ ห้ามพวกเขาเข้ามาใกล้เรา เพื่อจะรับใช้เราในตำแหน่งปุโรหิต หรือเข้ามาใกล้ของบริสุทธิ์ทั้งหลายของเราหรือของบริสุทธิ์ที่สุดนั้น แต่เขาต้องทนอยู่กับความอับอายขายหน้าเพราะการสะอิดสะเอียนที่เขาได้ทำ ถึงกระนั้นเราจะให้เขาทำหน้าที่ในพระนิเวศคือให้ทำการบริการทั้งหมดและทำทุกสิ่งที่ต้องทำในพระนิเวศนั้นบรรดาปุโรหิตชาวเลวี แต่ปุโรหิตคนเลวีเป็นผู้เป็นเชื้อสายของสาโดกผู้ที่ยังคงรักษาหน้าที่ในสถานนมัสการของเราครั้งเมื่อคนอิสราเอลไป หลงไปจากเรานั้นให้พวกเขาเข้ามาใกล้เพื่อปฏิบัติเราและให้ยืนอยู่ต่อหน้าเราที่จะถวายไขมันและเลือดพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ พวกเขาจะเข้ามาในสถานนมัสการของเราได้และให้เขาเข้ามาใกล้โต๊ะของเราเพื่อจะปฏิบัติเราและให้เขารักษา คำกำชับของเรา เมื่อพวกเขาเข้าประตูลานชั้นในให้เขาสวมเสื้อผ้าป่านห้ามมีสิ่งใดที่ทำด้วยขนแกะบนตัวเขาขณะเมื่อปฏิบัติอยู่ประตูลานชั้นใน และอยู่ข้างในให้เขาโพกผ้าป่านไว้บนศีรษะและสวมกางเกงผ้าป่านเพียงเอวอย่าให้เขาคาดเอว ด้วยสิ่งใดที่ทำให้มีเหงื่อ และเมื่อพวกเขาออกไปยังลานชั้นนอกคือไปหาประชาชนยังลานชั้นนอกให้เขาถอดเสื้อผ้าชุดที่ใช้ปฏิบัตินั้นออกเสียและวางไว้ในห้องบริสุทธิ์ แล้วจึงสวมเสื้อผ้าอื่นเกรงว่าเขาจะนำความบริสุทธิ์ไปแตะต้องประชาชนด้วยเสื้อของเขา ห้ามเขาโกนศีรษะหรือปล่อยให้ผมยาวแต่ให้เขาขลิบ ผมบนศีรษะเขานั้น ห้ามปุโรหิตทุกคนที่จะเข้าไปในลานชั้นใน ดื่มเหล้าองุ่น ห้ามพวกเขาแต่งงานกับหญิงม่ายหรือหญิงที่ถูกหย่าแล้วแต่ให้แต่งงานกับหญิงพรหมจารีที่สืบเชื้อสายจากพงศ์พันธุ์อิสราเอล หรือหญิงม่ายซึ่งเป็นหญิงม่ายของปุโรหิต เขาจะต้องสั่งสอนประชากรของเราถึงความแตกต่างระหว่าง ของบริสุทธิ์และของสามัญและทำให้พวกเขารู้ว่าอะไรเป็นมลทินอะไรไม่เป็นมลทิน ถ้ามีคดีความการปุโรหิตจะต้องนำหน้าที่ ทำหน้าที่ผู้พิพากษาและเขาจะต้องพิพากษาตามกฎหมายของเราเขาจะต้องรักษาธรรมบัญญัติและกฎเกณฑ์ของเราเรื่องงานเทศกาลตามกำหนดของเรานั้น ทั้งจะต้องรักษาวันสะบาโตของเราให้บริสุทธิ์ พวกเขาต้องไม่ทำตัวให้เป็นมลทินด้วยการเข้าไปแตะต้องคนตายแต่ถ้าเป็นบิดาหรือมารดาหรือบุตรชายหรือบุตรหญิงหรือพี่น้องผู้ชายหรือพี่น้องผู้หญิงที่ยังไม่มีสามีก็จะให้เป็นมลทินได้หลังจากที่ได้รับการชำระแล้วเขายังต้อง รออีก7วันในวันที่พวกเขาเข้าไปในสถานนมัสการคือลานชั้นในเพื่อจะปฏิบัติอยู่ในสถานนมัสการนั้นเขาจะต้องถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปเสียก่อนพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ เราเองจะเป็นมรดกของพวกปุโรหิตและพวกเจ้าไม่ต้องให้เขาถือกรรมสิทธิ์ใดๆในอิสราเอลเราเองจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาให้พวกเขากินเครื่องธัญบูชาเครื่องบูชาลบล้างบาปและเครื่องบูชาชดใช้บาปรวมทั้งทุกสิ่งที่ถวายในอิสราเอลจะเป็นของเขาและผลดีที่สุดของ ผลรุ่นแรกทุกชนิดและ ของถวายทุกอย่างจากเครื่องถวายทั้งหมดของพวกเจ้า จะเป็นของบรรดาปุโรหิตเจ้าจงมอบแป้งอย่างดีที่สุดของเจ้าให้แก่ปุโรหิต เพื่อว่าการอวยพรจะอยู่เหนือครัวเรือนของเจ้าห้ามปุโรหิตกินนกหรือสัตว์ใดๆที่ตายเองหรือถูกกัดตาย อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบ 1 ยอห์นบทที่ 1 พระวาทะแห่งชีวิต เราขอแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่มีมาตั้งแต่ปฐมกาลซึ่งเราได้ยินได้เห็นกับตาได้พินิจดูและจับต้องด้วยมือของเรานั้นคือพระวาทะแห่งชีวิตและชีวิตที่ว่านี้ปรากฏขึ้นเราได้เห็นและเป็นพยานและประกาศชีวิตนิรันดร์กับพวกท่านเป็นชีวิตที่ดำรงอยู่กับพระบิดาและปรากฏแก่เรา สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยิน นั้นเราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วยเพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเราและเราก็มีสามัคคีธรรมกับพระบิดาและกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ และเราขออภัยครับและเราเขียนข้อความเหล่านี้เพื่อความชื่นชมยินดีของเราจะได้เต็มเปี่ยม พระเจ้าทรงเป็นความสว่างนี่เป็นข้อความที่เราได้ยินจากพระองค์และกับพวกท่านคือ ว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความมืดในพระองค์ไม่มีเลย ถ้าจะว่าเรามีสามัคคีธรรมกับองค์ขณะที่ยังเดินอยู่ในความมืดเราก็โกหกและไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริงแต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์สถิตความสว่าง ขออภัยครับเหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่างเราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระให้เราปราศจากบาปทั้งสิ้น ถ้ากล่าวว่าเราไม่มีบาปเราก็หลอกตัวเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในตัวเรา ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากอาธรรมทั้งสิ้น ถ้ากล่าวว่าเราไม่ได้ทำบาปก็เท่ากับเราทำให้พระองค์เป็นผู้ตัดมุสา และพระดำรัสของพระองค์ก็ไม่ได้อยู่ในตัวเราเลย จบการอ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบประจำวันศุกร์ที่2 ธันวาคม 2022